เฮ้ย เจ้าคือให้ข้อยกินข้าวเย็นละเฮ้ย ข้อยคือสิมีแฮงเฮ็ดเวียก
กินข้าวเย็นมันก็เอ็นใหญ่ตัวผู้เจ้านั่นเอ็นน้อยกินเข้าไปหลายๆ
ห่วยน้าสาวเจ้าเฮ็ดแนวนี้มันบ่แม่นแนวเด้
อุ้ยข้อยก็บ่ยอมตายคือกันล่ะพี่อ้ายคันข้อยตายมามันก็บ่คุ้ม
โอ้ยน้าสาวเจ้าก็ใส่ของรุนแรงโพด
เร็วๆเนี่ยไอ้โขบข่อยหิวข้าวข้าจะอ่อนผัวอยู่หั่นล่ะ
หืออิสาคนเขามีความฮักติละน้อ เจ้าของใส่ว่าหิวข้าวไปหาล้างมือมากินข้าวไป
คันซั้นเดี๋ยวข้อยไปล้างมือก่อนเด้อจักคราวเดี๋ยวข้อยมากิน
โหเอ้ยกบ ตั้งแต่เจ้าได้ผัวเด็กน้อยมานี่ หน้าตาสดใสคักเนาะ
บ่ว่าแล้วฝนของสดของใหม่มันก็แซ่บกะปรี้กระเปร่าตัว
เออข้อยเห็นเจ้ามีความสุขข้อยก็มีความสุขคือกันกับเจ้านั่นล่ะเอ้ยกบ
เออจังซี่แหน่แหมเขาจังว่าเอื้อยกับน้องกัน เก่งล้างมือแล้วล่ะบ่มากินข้าวแม่
ล้างแล้วเลยเฮ้ยล้างแล้วแล้ว
มามาพี่อ้ายกินข้าวนำกัน
พากันกินก่อนโลดเด้อเฮ้ยข้อยกินมาแน่ล่ะล่ะอันนี้ข้าวร้อนอันนี้ข้าวเย็น
เอ้า เป็นหยังคือมีข้าวเย็นกับข้าวร้อนเอื้อย เจ้าคือบ่นึ่งให้มันร้อนไปนำกันโลด
โอ้ยก็จังว่าเอื้อยลืมอุ่นกะติกนึงมันก็เลยมีข้าวเย็นกับข้าวร้อน
แน่เจ้าสิให้ข้อยกินข้าวเย็นหรือข้าวร้อนล่ะบัดนี้เฮ้ย
คันซั้นเจ้ากินข้าวร้อนก็ได้เนาะให้อีหล่าฝนกินข้าวเย็นเนาะ
แน่เอื้อยคือให้ข้อยกินข้าวเย็นบัดนี้ แต่ว่าโบราณเพิ่นว่าเด้เอื้อย ผู้ใดกินข้าวเย็นนี่ มันสิเอ็นใหญ่
เฮ้ย อีหลีบ่ฝน
อีหลีนั่นแหล้วเอื้อย เจ้าบ่เคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าซ้ำบ่
ป๊าด เอื้อยเพิ่งรู้เดะนี่ เอาเฮ้ยกินข้าวเย็นเจ้านั่น
เฮ้ย เจ้าคือให้ข้อยกินข้าวเย็นละเฮ้ยข้อยคือสิมีแฮงเฮ็ดเวียก
เฮ้ยกินข้าวเย็นมันก็เอ็นใหญ่ตัว ผู้เจ้านั่นเอ็นน้อยกินเข้าไปหลายๆ
เฮ้ย เจ้าก็หาว่าไปเนาะเอ้ยกบ ว่าแต่พี่อ้ายเลาเอ็นน้อยอีหลีบ่
อืม กูบ่บอกมึงดอก
เฮ้ยน้าสาว เจ้าสิมาเอ็นน้อยเอ็นใหญ่อิหยังอยู่นี่ มามามากินข้าวข้อยหิวแล้วนี่
อันเฮ้ย พากันกินข้าวแล้วก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อ อย่าไปแต่งเพลก่อนแลงๆพู้นล่ะจั่งสิได้ลงมา
เออๆจั่งซั้นก็ได้เอื้อย
เอออันฝนไหนๆก็สิขึ้นไปในบ้านแล้วเอื้อยมีเรื่องสิถาม
ถามเรื่องอิหยังล่ะเอื้อยกบ
อันคุณครูอยู่วิไลเพิ่นโทรมาหาเอื้อย ว่าโตบ่ไปโรงเรียน 3-4 มื้อแล้วเดะมันแม่นอีหลีอยู่บ่
แม่นอยู่เอื้อย
อันแล้วบ่ไปโรงเรียนออกจากบ้านซุมื้อนี่ไปไส
เฮ้ย คุยกับน้าสาวดีๆเด้อ เลาอาจสิมีเหตุผลของเลาก็ได้
ก็จั่งว่าข้อยถามมันนี่ล่ะ เป็นหยังมันคือบ่ไปวิไล ว่าจั่งใดฝน บอกเอื้อยมาแหม
เอื้อย ข้อยขอโทษ ข้อยไปเฮ็ดงานมา
คือจั่งเอื้อยให้เงินไปโรงเรียนอยู่ มันบ่พอใช้ซั้นบ่คือได้หลอยไปเฮ็ดงาน
มันก็พออยู่ซั้นล่ะเอื้อย แต่ว่าข้อยนี่อยากได้โทรศัพท์ใหม่ ก็บ่อยากขอเอื้อยเนาะ ก็ต้องไปเฮ็ดงานเอาตั่ว
ให้เอื้อยถามแหน่เถาะ สมองกับเงิน โตสิเลือกเงินติ
แม่นเอื้อย ข้อยเลือกเงิน
แต่ถ้าเป็นเอื้อย เอื้อยสิเลือกสมองเด้
หืย มันก็แม่นความเจ้านั่นล่ะเอื้อย คนเฮาเนาะ ก็ต้องเลือกในสิ่งที่เจ้าของบ่มี
เฮ้ย มันก็แม่นความเจ้าตั่วล่ะน้าสาว
นี่ บักกอกสิใส่เอานี่แหล้ว มาหาว่าเอื้อยบ่มีสมองติ
บ่ บ่ เอื้อยกบ ข้อยเว้าหยอกซื่อๆดอก
ต่อไปนี้อย่าให้ฮู้อีกนะว่าบ่ไปโรงเรียนอีก
จ้าเอื้อยกบ ข้อยสิเซาเฮ็ดแบบนี้อีกแล้วล่ะ
ไปไปไป พากันไปหาเฮ็ดเวียก เอื้อยก็สิขึ้นเมือแล้วล่ะ มันสิบ่ทันเพลครูบา
ไปน้าสาว เจ้าอิ่มแล้วบ่ ถ้าอิ่มแล้วก็ไปหาเฮ็ดเวียก
ก็ไปติล่ะพี่อ้าย
โอ้ น้าสาว ตกมาปีนี้ใหญ่เป็นสาวแล้วตั่วนี่ เอาน้าสาว เจ้าไปหาใส่อยู่ทางพุ้นเด้อ เดี๋ยวข้อยสิใส่ทางพี้เอง คันเจ้าเมื่อย เจ้าก็ขึ้นไปนอนอยู่เทิงเถียงเด้อ เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดเอง
เออๆ ก็ได้ซั้นพี่อ้าย
ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่
เฮ้ย ใส่เบ็ดล่ะ ขึ้นไปหานอนเว็นก่อนนะ ให้พี่อ้ายลาวเฮ็ดเอาโลด
โอ้ย คือเมื่อยแท้วะ ขึ้นไปหากินน้ำอยู่เทิงเถียงก่อนนะ โอ้ ป๊าด นี่มันของล้ำค่าแห่งทะเลอันดามันคักๆ คิดออกแล้ว สิจั่งใด สิข่อยแท้น้าสาว น้าสาว น้าสาว ตื่น ตื่น ตื่น
แม่นหยังล่ะพี่อ้าย มาปลุกข่อยเฮ็ดหยัง
บ่ได้เด้น้าสาว แนวนี้บ่ได้เด้
บ่ได้เรื่องอีหยังล่ะพี่อ้าย
เจ้ามานอนแนวนี้บ่ได้เด้น้าสาว
เอ้า เป็นหยังคือสิบ่ได้ก็เจ้านั่นตัวบอกข่อยว่าคันใส่เบ็ดแล้วคันเมื่อยให้มานอนโลด
บ่อันเจ้านอนข่อยก็บ่ได้ว่าเจ้าดอกแต่เจ้านอนนั่นเจ้ามาตด
เอ้า ข่อยนอนตดซั่นบ่พี่อ้าย
แม่นเจ้านอนตดตดบักหลายเทื่อนึงตายตายแบบนี้บ่ได้เด้ตายอย่างเดียว
เอ้า นอนตดซื่อๆมันสิตายได้ซั่นบ่พี่อ้าย
ก็ตายหั้นแหล้วผีไร่ผีนาเขาบ่มักเด้
เอ้าข่อยสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดพี่อ้าย
โอ้ยพี่อ้ายก็ซอยโตบ่ได้แล้วไผพามานอนตดอยู่ไร่อยู่นา
อุ้ยข่อยย้านเว้ยพี่อ้ายเจ้าซอยข่อยแน่หาวิธีซอยข่อยแน่
คันซอยมันก็พอมีวิธีอยู่เด้แต่เจ้าสิเฮ็ดอยู่บ่ล่ะน้าสาว
เฮ็ดพี่อ้ายเฮ็ดวิธีใดล่ะพี่อ้ายบอกข่อยแน่
เอาจั่งซี้เจ้าไปหาดอกไม้มาจัก3คู่ไปขอขมาผีไร่ผีนาทางพู้นเด้อ
ก็ได้ก็ได้พี่อ้ายข่อยสิไปเดี๋ยวนี้ล่ะข่อยย้าน
ฮึ่มๆเข้าแผนกูแล้ว
สาธุเด้อผีไห้ผีหน้าเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ลูกสร้างขอขมาเด้อที่ลูกสร้างนอนตดต่อไปนี้ลูกสร้างสิบ่เฮ็ดแบบนี้อีกแล้ว
มึงเฮ็ดผิดมึงก็ต้องรับโทษแหม
เฮ้ย เสียงเจ้าที่บอกคะ เจ้าที่ ลูกสร้างบ่ได้ตั้งใจเด้อให้อภัยลูกสร้างได้บ่
บ่ได้ดอกมาหานอนตดอยู่ทงไร่ทงนาแบบนี้จะต้องไปแก้เคล็ดเด้
ให้ไปแก้เคล็ดแนวใดเนาะเจ้าที่เดี๋ยวลูกสร้างสิไปเฮ็ด
เรื่องแบบนี้จะต้องไปขอร้องให้ผู้ชายเฮ็ดให้
ผู้ชายเฮ็ดให้ อ๋อพี่อ้ายพี่อ้ายเท่านั้นที่เฮ็ดให้ได้ พี่อ้ายพี่อ้ายเจ้าซอยข่อยเนี่ยพี่อ้าย
แม่นหยังล่ะน้าสาวคือแล่นหน้าตื่นมาแท้
ก็ข่อยไปถามเจ้าที่มาแหละพี่อ้ายเพิ่นบอกว่าต้องให้ผู้ชายเท่านั้นแก้เคล็ดให้ข่อย
แล้วจั่งใดล่ะน้าสาวมันเกี่ยวหยังกับข่อย
มันสิบ่เกี่ยวได้จังไดก็เจ้าเป็นผู้ชายเจ้าซอยข่อยได้เจ้าซอยข่อยในเด้อพี่อ้ายเด้อ
ห่วยให้ข่อยซอยเจ้ามันสิดีบ่ล่ะน้าสาวเจ้าเป็นน้องเมียข่อยเด้
ถ้าเจ้าบ่ซอยข่อยเจ้าสิปล่อยให้ข่อยตายซะบ่มามามาซอยข่อยเลยพี่อ้ายมา
อย่าน้าสาวอย่ามันบ่แม่นแนวเด้น้าสาวอย่าห่วยน้าสาวเจ้าเฮ็ดแนวนี้มันบ่แม่นแนวเด้
โอ้ยข่อยก็บ่ยอมตายคือกันล่ะพี่อ้ายคันข่อยตายมามันก็บ่คุ้ม โอ้
โอ้ยน้าสาวเจ้าก็ใส่ของมันแล้วโพด โอ้ ใส่เบ็ดก็บ่ได้ สิเอาหยังกินแลงน้อ
พี่อ้าย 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 ซ่อยข่อยแหน่พี่อ้าย
แม่นหยังล่ะน้าสาว เจ้าตกใจอีกรอบสองแล้วเด้นี่
ตายคักพี่อ้าย ข่อยนี่ข่อยตายคักๆ บัดเนี่ย
เป็นหยังล่ะคือสิตายน้าสาว
ก็สิตายตั๊ว ข่อยนอนตดอีกแล้ว เที่ยวนี้ข่อยตดห้าเทื่อพุ้นเด้พี่อ้าย
เฮ้ย อีกแล้วบ่น้าสาว
อีกแล้วล่ะพี่อ้าย ไปเลย ไปเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว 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 น้าสาว เจ้าไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วบ่
โอ้ย บ่หาจะไปหวงไปไหว้หรอก เจ้าที่เจ้าทางนั่น เพิ่นฮู้อยู่ดอกว่าเฮาต้องเฮ็ดแบบเก่า มา มาเดี๋ยวนี้พี่อ้าย
โอ้ย ข่อยบ่ไหวแล้วน้าสาว ไว้ชีวิตข่อยเถาะ โอ้ย ข่อยบ่ไหวแล้ว
นี่เจ้าสิมาใส่หยังยามนี่
โอ้ย น้าสาว พอแล้ว ข่อยบ่ไหวแล้ว โอ้ย น้าสาว เจ้าอย่าไปเชื่อเจ้าที่ เจ้าที่เพิ่นขี้ตั๋ว
สิบ่ให้เชื่อได้จังได๋ล่ะพี่อ้าย เพิ่นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อนั่น คันบ่ให้เชื่อเพิ่นล่ะสิให้ข่อยเชื่อไผ พี่อ้าย เจ้าว่าเจ้าที่เพิ่นสิเซาโกรธข่อยแล้วบ่
เซาแล้วล่ะ
คันเพิ่นเซาโกรธข่อยอีหลี ข่อยก็คือสิบ่ตายแล้วล่ะเนาะ
บ่ตายแล้วล่ะ ปานนี้เฮาก็เฮ็ดพิธีกันตั้งหลายรอบหนึ่ง
เออ คันเจ้าว่าจังซั่นข่อยก็หายห่วงแล้วล่ะ ข่อยขึ้นเมือบ้านก่อนเด้อ
โอ้ย เจ้าที่จะแม่นเฮ็ดเส้นกูคักน้อ